นี่นะครับได้เสามาแล้วนะครับ อันนี้ขนาด 3 นิ้วสูง 3 เมตร ก็กำลังจะตั้งเสานะครับ เพียงแค่เรามาขึ้นแท่น หรือว่าทำตอหม้อขึ้นมานะครับทำเองก็ได้หรือจะไปซื้อสำเร็จรูปก็แล้วแต่ ถ้าเป็นพื้นซีเมนต์แนะนำถ้าเป็นพื้นดินนะครับ แนะนำให้ทำตอหม้อขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมพยายามที่จะ ไม่ให้ตัว ฐานนะครับของเสาเนี่ยนะครับโดนสัมผัสกับพื้นดินนะครับ เพราะว่าดินมีความชื้นครับเดี๋ยวจะเกิดสนิมได้ง่าย นะเพราะว่าเสาเป็นเหล็กนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการ mark ก่อนนะครับนี่ผมตั้งฉากไว้แบบ นะครับกะว่าน่าจะเป็น center กึ่งกลางแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวจะ mark จุดเพื่อที่จะเจาะลงไปนะครับ หรือถ้าใครขาว่าใครมี J bolt L bolt นะครับ ก็สามารถที่จะ ใส่ กับตอหม้อได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ หล่อตอหม้อเองนะครับใส่ J bolt L bolt ได้เลย จะได้ไม่ต้องมาเจาะทีหลังนะครับผม แล้วก็ mark จุด นะครับ mark จุด4มุม แล้วก็จะได้มาเจาะ ภายหลังนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเจาะกันนะครับ เอานี่คือรูที่ได้นะครับ หลังจากที่เราเจาะด้วย ดอกสว่านโรตารี่นะครับ เจาะผนังเจาะปูนซีเมนต์นะ 14 มิลนะครับ เพื่อที่จะ ให้ใส่พุกตัวนี้ได้นะครับ เราใส่พุกตัวนี้เพื่อที่จะ ยึดกับตัวเสา นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่นะครับ นี่พุก แล้วก็เสา ใส่ไป วัดน้ำ นี่นะถือว่าฝั่งนี้ตรง ฝั่งนี้ตรง เอียงไปฝั่งนู้นนิดนึง แหวนมันจะมีทั้งแหวนปกติธรรมดาแล้วก็เป็นแหวนสปริง แหวนสปริงเพื่อไม่ให้มันหลุดเวลาโยกเยกนะมันจะแน่นตลอด ก็ใส่แหวนตัวนี้ก่อน นี่คือภาพหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเสาไฟโซล่าเซลล์นะครับนี่เป็นเสาเหล็กนะครับไม่ใช่ PVC นี่ครับ เสาขนาด3นิ้วสูง3เมตรนะครับ เราขึ้นต่อหม้อมาแบบนี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ยึดติดกับ พื้นซีเมนต์แบบนี้นะครับก็ ให้ขึ้นต่อหม้อไว้เพื่อที่จะไม่ให้เหล็กโดนสนิม โดนดินให้เกิดสนิมนะครับก็ขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับผมสูง3เมตรครับ สวยงามครับแข็งแรงทนทานแน่นอน นี่ติดตั้งไฟโซล่าเซลล์นะครับเป็นในรูปแบบของ UFO นะ ก็โอเคใช้ได้เลยแหละนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับบางคนก็ถามว่าเอ๊ะไม่มีเสามาแนะนำบ้างเหรอราคาแบบประหยัดประหยัดมีไหม นี่ครับผมมาแนะนำให้แล้วนะผมใช้อยู่นะครับเนี่ย เป็นเสาไฟโซล่าเซลล์นะราคาหลักร้อยครับคุณผู้ชม ราคาหลักร้อยนะครับส่งฟรีมีปลายทางนะเผื่อใครสนใจครับอยากจะได้ไปใช้งานเดี๋ยวจะแปะลิงก์ปักตะกร้าไว้ให้นะครับ โอเคนะครับสารดีการเกษตรขอบคุณและ สวัสดีครับ